แม่ปี้น้องก็ถามหาเนาะ กำข้าวกำใหญ่ๆ หลวงๆ เนาะ นี่ครับ จ้ำน้ำแก๋งไปแห้งวากวากปู้นน่ะ <laughs> โอ้ เจ็บหลังเจ็บแอวครับ ก็บ่อยากหื้อมันเกิดเก่านะครับเนาะ เป๋นกระดูกทับเส้นครับ สุดยอดอะ ถ้าบ่ลำตึงว่าหื้อเตะอะครับ สวัสดีครับ สวัสดีกับป้อแม่ปี้น้องกู้ผู้คนนะครับเนาะ แลงนี่ก็มาปะกับซุลฮีขี้เหล้า ซุลฮีขี้เหล้าคนนี้ก็มีกับข้าวปื้นเมืองของกิ๋นดีลำมาฝากป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อกั๋นกู้ผู้กู้คนนะครับเนาะ สำหรับน้องซุลฮีหายหน้าหายต๋าไปไหนจัดหลายวันนะครับ น้องซุลฮีบ่ค่อยสบายครับ โอ้ ร่างก๋ายคนเฮามันก็สึกหรอไปนะครับเนาะ แก่เฒ่ากั๋นมาหลายรายเนาะครับเนาะ เจ็บแอวครับ ถูกได้บล็อกหลังบล็อกแอวไว้นะครับ โอ้โห มันทรมานขนาดครับ ตึงบ่อยากเจ็บบ่อยากไข้เนาะครับ ช่วงนี้ก็บ่อยากไปโรงพยาบาลนะครับ น้องซุลฮีก็ได้ต้มหน่อไม้ส้มไว้นี่นะครับ จะมาแก๋งเนาะครับ มาแก๋งใส่หยังป้อแม่ปี้น้องผ่อครับ พอดีได้ป๋ามานี่ตั๋ว ได้กบมานี่ตั๋วครับ ผ่อขาปุ้มขาอุ้ยนี่ครับ กบมันต๋อนใหญ่ๆ นะครับเนาะ จะไคร้นี่ครับ เฮาก็มาใส่ในนี่ครับ ตี้เฮาต้มหน่อไม้ส้มไว้นี่นะครับเนาะ น้ำพริกแก๋งก็บ่จะมีหยังนักหยังหลายครับ แก๋งเมืองบ้านเฮา แก๋งใส่ป๋าใส่กบก็มีจะไคร้นะครับ จะไคร้แล้วก็ขมิ้นเนาะครับเนาะ หอมขาว หอมแดง กะปิ ใจ้เฮาแก๋งใส่ป๋าใส่กบนี่ เฮาใจ๊พริกดิบเนาะ พริกหนุ่มเนาะครับเนาะ ถ้าแก๋งใส่ลูกหมู แก๋งใส่หยังก็นั่นก็คือใจ๊พริกแห้งครับ นี่ครับ น้ำป๋าฮ้านี่นะครับ นี่ก็มีแก๋งใส่โหระพานะครับ โหระพา ไอ้ ก็จะว่าผักไผ่หอมด่วนนะครับ <laughs> หลงๆ ลืมๆ นะครับเนาะ บ่ได้อัดคลิปหลายวันครับ ก็มีต้นหอมหอมป้อมนะครับเนาะ ใผตี้อยากกิ๋นแก๋งอ่อม แก๋งแค อบนกอบหนูนะครับเนาะ ก็หื้อสั่งน้ำพริกแก๋งซุลฮีนะครับ 200 กรัม 50 บาท น้ำพริกลาบสั่งแพ็คคู่นี่ครับ 100 บาทนะครับ มา โอ้ เจ็บแอวแต๊นะครับ อุ้ย พอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะครับ หอบสังขารมานะครับวันนี้ โอ้โห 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 เน็ตแตะ นี่ครับ ตำน้ำพริกไปครับนี่ เรียกพ่องเรียกหลายปอครับ ป้อแม่ปี้น้องเนาะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้องอย่ามากิ๋นแลงผมครับ ฝนตกก่อ ฮ้อนขนาดบ้านเฮาเดี๋ยวนี้ เนี่ยนากั๋นแล้วครับ บ้านน้องซุลฮีก็ได้หยอดผงกั๋นไปเรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้ก็สะดวกสบายเหมือนกว่าสมัยก่อนนะครับเนาะ สมัยก่อนนี่ก็มัดไถตะกร้า หลกกล้าอย่างนี้ครับ สมัยนี้วิวัฒนาการมันก็เพิ่มเติมเข้าไปเนาะครับเนาะ บ่ว่าจะยุกยาปุ๋ยอะหยังมันก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาครับ มันก็เลยสะดวกสบายครับ นั่นก็เสียงลูกบ่าวตำน้ำพริกแข่งป้อมันนะครับเนาะ นี่ครับ ล้างครกเข้าไปนะครับเน่อ บางสูตรเปิ้นก็บ่ใจ้ใส่นะครับ ขมิ้นเนาะ แต่สูตรน้องซุลฮีเพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวเข้าไปครับ นี่ครับ น้ำป๋าฮ้าครับ น้ำป๋าฮ้าลงไปนี่ครับ กบป๋าแก๋งกับมันก็บ่ลำเนาะครับเนาะ มันบ่มีแสว มันจะไขท่าครับ นี่ครับ บดหัวไว้นี่ครับ นี่ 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 เหมาะต้องแลงนี่นะ ถึงว่าถ้าบ่ลำเตะครับ นี่ คนเหียหน้อย น้ำพริกมันจะค่อนครับ แก๋งเฮาก็สุกได้ตี้เนาะครับเนาะ ใส่ผงนัวลงไปเหียหน้อย ใส่นักลำนัก ใส่หลายลำหลายครับ รสดีลงไปเหียหน้อยครับ อย่างละเล็กละน้อยเนาะครับเนาะ ปรุงรสเรียบร้อยก็มาโกนมันเหียกำครับ หื้อน้ำแก๋งมันคลุกเข้าเข้ากั๋น นี่ก็นึ่งข้าวไว้นี่ครับ อุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ ข้าวอุ่นๆ ฮ้อนๆ แก๋งฮ้อนจ้อน <laughs> แก๋งฮ้อน อะหยังก่อครับ เป๋นว่าหยังก่อ แก๋งฮ้อนจ้อนก๋างล้างมือ แม่นนะครับเนาะ เนี่ยครับ กิ๋นของอุ่นๆ ฮ้อนๆ ครับ มันปลอดภัยจากโรคนะครับเนาะ นี่ครับ กอมก่อโหระพา <coughs> กอมก่อโหระพา เห็นบ่ โอ้ ซุลฮี มาคลิปหลายวันแล้วก็หลงๆ ลืมๆ ครับ นี่ครับ นี่ โหระพา ต้นหอม หอมป้อมครับ นี่ โอ้โห โอ้ย สุดยอดครับ แน่ ไปครับ กิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุลฮีครับ จุบหัวแม่มือแน่นอนครับ <laughs> หอม หอม หอมเหลือแก้มก้นเมียครับ มาเลยครับ มาครับ มากิ๋นข้าวแลงตวยน้องซุลฮีครับ ป้อแม่ปี้น้องเอ้ย วันนี้น้องซุลฮีก็แก๋งหน่อไม้ส้มใส่ป๋าดุกใส่กบนะครับ แล้วก็มีแอ๊บป๋าปกป๋าซิวนะครับเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อยู่ดีสบายกั๋นก่อครับ เยียะไฮ่เยียะนากั๋นไปหรือยังครับ บางพื้นตี้ 2-3 ปี๋ตี้ผ่านมานี่ก็ ไอ้น้ำบ่ค่อยอุดมสมบูรณ์สักเต้าใดนะครับเนาะ เพราะว่ามันแห้งแล้ง ฝนบ่ค่อยตกสักเต้าใด แต่บ้านน้องซุลฮียังโชคดีอยู่ มีอ่างใหญ่นะครับ บ้านแม่เลี้ยงพัฒนาเนาะ หล่อเลี้ยงลำน้ำมาอยู่ครับ วันนี้ก็ได้ป๋าซิวจากต้ามานะครับ ซื้อของเปิ้นมา 20 บาท มาแอ๊บ มันแหนบหยัง อ้าย ป้อแม่ปี้น้องก็ถามหาเนาะ กำข้าวกำใหญ่ๆ หลวงๆ เนาะ นี่ครับ จ้ำน้ำแก๋งไปแห้งวาบวาบปู้นน่ะ <laughs> โอ้ เจ็บหลังเจ็บแอวครับ ก็บ่อยากหื้อมันเกินเก่านะครับเนาะ เป๋นกระดูกทับเส้นครับ สุดยอดอะ ถ้าบ่ลำตึงว่าเตะครับ โอ้ ทับเส้นครับ มันกระดูกลั่นนี่เด้อ ภาษาเมืองกันเฮาเนาะ เพราะความยากจ๋นเนาะ แต่ก่อนเป๋นตั้งแต่อายุ 18 19 อะ มันยากก๋านก่อสร้าง ลำบาก ไปยกยางรถ แอวก็เลยลั่น เป๋นมาเถิงกับเต้าบ่าเดี่ยวนี้ครับ นี่ก็เป๋นไข่กบ มันกบ ไข่กบมันกบนี่คนเฒ่าแต่ก่อนนี่เปิ้นบ่จะใค่หื้อกิ๋นนะครับ เปิ้นว่าน่าจะเป๋นฝ้าเป๋นผื่นอี้เนาะ ผมว่ามันบ่ใค่ใจ้สักเต้าใดนะ ของมันเขียมเนาะครับเนาะ คนเฒ่าแต่ก่อนก็หัวจัดดีนะครับ จุเนาะ กึ๊ดว่า ไอ้ตับไก่ไตไก่เต๊อะน่ะ กิ๋นตับจั่งไหล กิ๋นไตจั่งลืมอี้เนาะ คนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้กิ๋นตับหัวใส กิ๋นไตหัวดีอะ คนเฒ่าแต่ก่อนมันตั๋วไหนมีตั๋ว <laughs> ตั๋วไหนมีอันเนาะ ตับก็มีเหียน้อย ไตก็มีเหียน้อย ของกิ๋นลำตึงนั้นน่ะ คนเฒ่าได้จะขาหัวแต่ก่อน <laughs> เนาะ ลูกบ่าวก็งอแงนะครับ ใหญ่มาเป๋นจั่งแห่จั่งซ้อแน่ จั่งซ้อจั่งแห่แน่ โหระพา ตกแต่งเพื่อความสวยงามของหน้าตา ปลาปกปลาซิว ใส่มะเขือลงไปเหียหน้อย หอมหอม หอมขมิ้นตะไคร้ เสียงรถไอติมมา น่าหอม ขากุ้งกบ กบเมืองๆ เฮานี่นะครับ ไปแอ่วบ้านไอ้เน่ง จั่งจะหื้อหลวงเปิ้นครับ แล้วหาเปิ้นกิ๋นบ่ปอห่อตวย <laughs> ขอบคุณไอ้เน่งจัดนักจัดหลายอะ บ่บอกหมู่บ้าน เดี๋ยวเปิ้นไปส่งเอากบหมด โรคโควิดนี่ครับ เนี่ยคนเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้านะครับเนาะ ผลกระทบ ปะสะเปะ มาส้มของป้า ป้ามันครับ เจ็บหลังเจ็บแอว กิ๋นข้าวบ่ค่อยลำสักเต้าใดครับ <laughs> อันนี้นะ บ่าลำของซุลฮีครับ ถ้าลำมันจะขนาดไหนเนาะ นี่ ตี้หันขาปุ่มกบอยู่นี่มันหายไปไหน จะหลบไปตางใดอะ นี่เหรอ นะครับ หน่อไม้ส้ม ใผจะหั่นซอยหนาซอยบางก็แล้วแต่ เด็ด ฮ้อน เด็ด ฮ้อน ลำ กึ ลำแต๊ๆ ลำอย่างปลาล้ำเหลือครับ นะครับเนาะ แลงนี่ก็ผ่อแล้วจะไปลืมกดไลก์กดแชร์หื้อเพจซุลฮีขี้เหล้ากับข้าวล้านนาตวยนะครับ หันน้องซุลฮีเนี่ยแล้วก็หรือจะไป <laughs> ลองเอาไปเยียะไปทำนะครับ น้องซุลฮีนึ่งบอกถ้าบ่ลำ น้องซุลฮีนึ่งบอกหื้อเตะครับ